เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3อีกแล้วนี่เองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับ8ทุน 5,000 บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 นั่นเองทุกคนมาอยู่กับแปะช่วงเวลา 6:32 นาทีอย่างนี้นะครับ6 โมงเย็นนะทุกคนไม่ใช่6 โมงตรงนะครับไม่ใช่6 โมงเช้านะ มา วันนี้มาทำเทคนิคอะไร ไม่ยากครับวันนี้มาทำ10 คูณ 12กด บน1ร่าง1แล้วก็ร่างอีก1ก็บน1ล่าง2นั่นแหละ ก็บน1ล่าง2แหละกระพริบ1ทีกระพริบ2ทีแล้วกดมาดูกันครับว่าจะมีกำไรหรือเปล่าสำหรับสูตรเทคนิคนี้นะครับ หรือเปิดเทอร์โบอีกแล้ว หรือเปิดเทอร์โบอีกแล้ว มากระพริบ2ทีแล้วกดนะทุกคนครับ1 2กดไปที่นอนหนูย้ำๆไปครับ ไปดอกแรกรอดครับ กระพริบ2ทีครับ1 2กดที่นอนหนูย้ำๆครับ โอเคดำ ไม่เป็นไรรอบแรกมันหน่วงเฮียบอกแล้วว่ามันหน่วง หน่วงทั้งรอบแรกรอบสองเริ่มไม่ดีละ1 2ไป จัดไปครับ1 2ไป สวย1 2ไป มา10 คูณ 12นะ สูตรค่อนข้างที่จะ safe นะครับสูตรนี้วงล้อนี้นะครับมาดูกันว่าจ่ายหรือเปล่าถ้าไม่จ่ายเราก็จะขยับไปเรื่อยๆนะทุกคนครับสูตรเรามีเยอะ ปารัดไปก่อน ปั๊บ เองจะเอาเฮียขาดทุนเลยเหรอ แปะเพื่อน ชิงฉับเค อย่างนั้นสิ ประทัดไม่มีน่าเสียดาย เย่ไปก่อนประทัดเถอะโอ้โหกบมันจะจ่ายไหมล่ะกบเนี่ย บาบู วายต้องได้เล่นแล้วล่ะ คิวแถวแรกสวย เอไม่มีเอไม่มีเลย โอ้เอ็งเอาเฮียขาดทุนเลยวะดอกแรกอะเฮ้ย เจครับไหลเคต่อมา ประทัดมาเถอะกบก็ได้โอเคประทัดกบอย่างนั้นละสวยเพื่อนปาบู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 ไม่มีโอ้โหนึกว่าปาบูจะมาทุกคนครับ ไม่งั้นเต็มระบบ ดอกแรกเปิดมาสวยอยู่ เอาไม้แรกคืนไม้เราได้อยู่ครับจัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์756 บาท นึกว่าจะไม่รอดนะทุกคน มา จัดมารางวัลรวม 1,086 ครับ นึกว่าจะไม่รอดแน่ ทำไมวันนี้มันดูกระตุกกระตุกหน่วงๆวะทุกคน กาพริบ2 ทีแล้วไป ย้ำๆที่นอนหนูทุกคนครับ เอ้าเลยไปก่อนโอเคสวย1 2ย้ำย้ำ โอเคตัว1 2ย้ำย้ำสวยเลิศยังไงก็เลิศ ไปสายโบนอีกหนึ่งที มา <laughs> ไม้นี่มันแห้งๆยังไงไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม้นี่มันดูเงียบๆจังว่าเปะ โอ้โหเพื่อนมันก็เงียบไป โอ้มึงวิ่งง่ายกูเมื่อกี้มึงจะแดกกูอีกแล้วเลย มันก็เงียบไปเพื่อน ปวดหมองเลยทุกคนครับ เองก็เงียบเกินไปเมื่อกี้ ขยับไป12 คูณ 14ทุกคนครับ1 2ไป โอเค1 2ไป โอเค1 2ไป โอเค 1 2 go โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนมันไม่นิ่งยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน1 2แล้วก็ไป โอเครอดมา ไม่กดละซ้ายบนอะซ้ายบนแล้วรู้สึก เรียบร้อย มึงเงียบจังอะแปะเพื่อนโอ้ว้าวล้วนทุกคนครับ ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้ ไม่น่ารักแล้วแปะ อย่างนี้ไม่น่ารัก โอ้โห เจปะทะ โอ้โหเจยูยังเจยู วายขอเล่นหน่อย เฮ้ยโอเคได้อยู่ว่ะ ชิงฉับอ๋อชิงฉับเยอะแยะไม่ใช่ บ้าบอคอแตก จัดไปเราก็ตัว343 บาททุกคนครับ โอ้ยชิงฉับตั้งเยอะตั้งแยะเพื่อนเอ้ย ไม่น่ารักเลยด้วย แปะจ่ายอย่างนี้ไม่น่ารักเลยว่ะ ขอรีรายจ่ายหน่อยดิ ดูมันหน่วงหน่วงยังไงไม่รู้นะทุกคนครับ โอเคโอเคโอเค ไป โอเค ไป ได้เล่น2ไม้2ไม้3ไม้ติดแล้ววะทุกคนครับ ซ้ายบนหน่อยขอย้ำซ้ายบนอีกหนึ่งที ประทัดเถอะ หัวสิงโต เอ็งเอาอะไรคิดเปลี่ยนเป็นหัวสิงโตเนี่ยเฮ้ย โอ้ แต่ มือหมุนง่ายจริงนะ แต่ถ้าจ่ายด้วยได้ไหมล่ะ มันจ่ายขาดขาดเกินเกินว่ะทุกคนครับ จัดไปก็โต329 บาทครับ QJ ไม่มันอะไรขนาดนั้นวะนะ กำไรก็ให้นิดเดียว ข้างในมันว่าวอะไรขนาดนั้นวะทุกคนครับ มันว่าวเกินบางทีนะครับโอ้ยข้างนอกหมุนง่ายจริงข้างในไม่จ่าย ไป มา 1 2อึ๊บ โอเคเพื่อน 1 2อึ๊บ1 2อึ๊บ โอ้ยไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว ตรงนี้แหละ1 2ไป โอเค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 นิ่งๆไว้เพื่อน นิ่งไว้1 2ไป นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยโอ้โหไม่นิ่งอะไรเลย ยิงเล่นยิงโดนไอ้แปะโอ้ยหมุนง่ายจริงข้างในก็ไม่จ่าย ขอ10 คูณ 12ครับ1 2อึ๊บ1 2อึ๊บ ยังว่ามันนิ่งอยู่อ่ะมันไปได้ว่ะ1 2อึ๊บ ไปได้ก็แย่ละ เอ้ยแปะเองทำไมมาทำร้ายเหียจังวะ นิ่งนะ มัน เวลาวงล้อต่ำๆเนี่ยมันเล่นได้นะโดนมันให้เล่นนะครับแต่มันไม่ยอมจ่ายนี่ดิ ประเด็นเลยคือมันไม่ยอมจ่ายครับ ไม้แพงก็หวดดำไม่เฮียเลย ไอ้แปะช่วงนี้นะมันโดนจังว่าทุกคนครับ1 2ไป โอ้โหหน่วงอย่างนี้ตกดำแน่นอนครับดูจากลักษณะท่าทางเลยครับ วันนี้เฮียจะมาโดนไอ้แปะอีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็เพิ่งโดนวันนี้ก็โดนอีกแล้วครับ มันจะเกินบุ้ยเปะ โอ้ ไอ้แปะโอ้ช่วงนี้แปะเล่นยากมากนะทุกคนครับ โดน2 วันติดแล้วว่ะ โอเควันนี้จะพาพวกเอ็มมาวาไปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนครับโดน2 วันติดละ แรกๆนะ ถามว่าวันนี้แปะดีไหมไม่ดีเลยทุกคนครับเฮียบอกเลยว่าไม่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า รอบแรกหมุนเข้าไปได้นะแต่ก็ไม่จ่ายทุกคนครับว่าวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น หัวจ้าปู